ครับลุงต่อพากิน food travel วันนี้ก็มานำเสนอปิดตาพังพระกาฬ รูปหล่อปิดตาพังพระกาฬรุ่นอกาลิโก รุ่นนี้ก็คือเนื้อสัมฤทธิ์สร้าง สี่พัน องค์ รุ่นนี้มีสร้าง เนื้อนวะผสมฉนวนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ และเนื้อเงิน หนึ่ง องค์ครับ เนื้อสัมฤทธิ์นี้ก็จะมีแจกฟรีในงานพุทธาภิเษก วัตถุประสงค์ในการสร้างคือนำรายได้ไปบูรณะโบสถ์วัดพรหมโลก จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพิธีการทำการพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกที่วัดมหาธาตุและศาลหลักเมือง เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนเช้าก็ทำพิธีที่ศาลหลักเมือง ช่วงบ่าย ก็ทำพิธีในวิหาร วัดพระธาตุ นครศรีธรรมราช ก็จัดว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่สวยงาม
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ